คุณสามารถกินคำแรกแล้วคุณกินต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องขอเครื่องปรุง ฟินทุกคำ
มันถึงช่วงที่คิดว่าวิกฤตด้วยโควิดตอนนั้นมันก็หนักมันเป็นช่วงแบบว่าพลิกผันให้เราแบบ อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองก็เลยหันมาทำร้านกาแฟ แล้วก็
เป็นจุดเริ่ม
ขับรถตลอนตลอนไปฮะแล้วไปเจอซากรถเมล์
อืมอืม
<laughs> ไม่ได้มีทุนมากเหมือนกับร้านคาเฟ่อื่นๆอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นน้องใหม่น้องเล็กอะไรเงี้ย
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยไปประมาณนี้
ครับเจ้าของร้านนี้โสดหรือเปล่าครับ
แบบพุดจีบ
วันหยุดนี้ไปเที่ยวไหนกันครับทุกคนวันนี้ถ้าเกิดไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะเดี๋ยวพี่พุจิจะพาทุกคนนะครับผมมานั่งรถบัสชิลๆกันนะครับหลายคนบอกว่ารถบัสมันก็ธรรมดาธรรมดานี่แต่ว่าพี่พุจิจะบอกว่ารถบัสคันนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ารถบัสคันนี้เขามีเมนูอร่อยๆแล้วก็เครื่องดื่มรสชาติดีๆนะครับคอยเสิร์ฟให้คุณได้มาจิบแล้วก็ลิ้มลองกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันกับพี่พุจิตอนนี้เลยครับ
ถ้าคุณได้มาถึงเมืองนครศรีธรรมราชแล้วผมอยากจะแนะนำคาเฟ่แห่งหนึ่งครับที่ตั้งอยู่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชริมถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์สาม เยื้องๆกับตลาดนาชุมที่มีสไตล์ในแบบของตัวเองโดยมีไฮไลท์ที่เป็นรถบัสสีแดงเด่นเป็นสง่ามาเป็นจุดต้อนรับทุกคนอย่างน่ารักและก็ลงตัวสุดๆกันไปเลยครับทั้งบรรยากาศด้านหน้าของร้านก็ร่มรื่นครับมานั่งทำงานชิลๆพร้อมกับทานอาหารรสอร่อยฝีมือคุณพ่อคุณแม่ในวัยเกษียณที่พิถีพิถันทุกขั้นตอนและเครื่องดื่มที่ถูกคิดค้นสูตรใหม่ๆอยู่เสมอเพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์ที่ประทับใจที่สุดที่ได้เยื้องย่างเข้ามาในอาณาจักรแห่งนี้ ส่วนใครที่ชอบบรรยากาศแบบส่วนตัวหน่อยก็ขอเชิญชั้นลอยด้านบนได้เลยนะครับก่อนไปพบกับความน่ารักและความเป็นกันเองทั้งหมดของ Bus and Cut Cafe กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะ คราวนี้ได้เวลามาหลงรีวิวกันต่อแบบพุดจีบครับ เมื่อเดินขึ้นรถบัสมาก็จะเจอกับบรรยากาศแบบห้องรับแขกที่มีชุดโซฟา feel แบบอยู่บ้านกันเลยล่ะครับแล้วก็จะพบกับหนุ่มคนนี้ครับคอยต้อนรับคุณอยู่ที่เคาน์เตอร์ประจำตัวของเขาเนี่ยแหละครับ
เตรียมเป็นอันนี้เป็นเป็นเป็นเจ้าของร้านเองเลยไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็มีรวมกับครอบครัวด้วย
เป็นเจ้าของร้าน อืมเป็นธุรกิจของครอบครัว
เล็กๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเมื่อกี้เหมือนเห็นคุณเป็น
คุณแม่ครับผม
คุณแม่ใช่ไหมครับ แล้ว ชื่อว่า Bus and Cut
พระ แสนครับ ใช่ครับ
นี่ปกติว่า Bus and Cut นี่หมายความว่าเราตัดผม
ก่อนมีช่วงปีแรกครับจะแบบคู่กันระหว่างร้านตัดผมกับกาแฟ
อืม
ก็จะเหมือนกับคนตัดผมก็จะแวะมาทานกาแฟก่อน
อืม
แล้วทีนี้ก็พอถึงคิวตัดผมปุ๊บก็
ก็เหมือนว่าได้ได้ได้มีเวลาได้มีเวลานั่งรอแล้วก็ได้นั่งจิบกาแฟกันไปด้วยแล้วตอนที่ตัดผมนี่ร้านตัดผมอยู่ตรงไหนอะครับ
จะไปตัดผมอะไรอย่างนี้ ใช่ฮะ ร้านตัดผมมามันอยู่ฝั่งนี้เก่าครับผม
อ๋อ
แต่ว่าคือ renovate เป็นเป็นบ้านเช่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้
อืม
มีอยู่ด้านในประมาณหก
ครับ
หกหลังครับตอนนี้
แล้ว Bus and Cut ตรงเนี้ยเราเปิดมานานกี่ปีแล้วอะครับ
ถ้านับรวมตอนนี้เปิดเดือนประมาณมีนานะครับวันที่สิบหกก็น่าจะรวมๆสามปีได้แล้วฮะ
สามปี
สามปีกว่าได้แล้วฮะ
แล้วตอนนี้ลูกค้าตั้งแต่เราเปิดร้านมาจนถึงตอนเนี้ย
ใช่ครับ ค่ะ
ลูกค้าก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือว่ามันมันมันดีขึ้นมันลดลงหรือว่าอะไรยังไงในช่วงระยะที่ผ่านมาตอนนี้
อืมผมว่ากระแสตอบรับก็มีคนรู้จักแล้วก็บอกต่อมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
อืม
ใช้พวกโซเชียลมีเดียเนี่ยมาเป็นตัวองค์ประกอบด้วย
ครับ
เมื่อก่อนก็คือยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับแต่เดี๋ยวนี้ก็มาใช้แพลตฟอร์มที่มีมากขึ้น
อืม
มีโปรโมท Facebook มีลงในอ่า TikTok อะไรพวกนี้ ไอ จี อะไรแบบนี้ครับก็มีคนเข้ามาเยอะขึ้นเหมือนลูกค้าประจำเขาก็บอกต่อว่าเออแบบอาหารถูกปากราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเห็นมีหลากหลายเมนูมีทั้งพิซซ่าใช่ไหมครับมีทั้งอาหารคาว
ใช่ครับ ทานข้าวอาหารหวานก็มีเมนูทานเล่นก็มีฮะแล้วก็แบบว่าเสนอใหม่ๆทุกเดือนจะมี create เมนูน้ำกับเครื่องดื่มมาเรื่อยๆครับไม่ไม่ไม่ให้ซ้ำ
อืม
รูปแบบ
แล้วถ้าเป็นอย่างเครื่องดื่มเนี่ยถ้าลูกค้าขึ้นมาถึงที่ที่นี่แล้วเนี่ยเมนูที่เราอยากจะแนะนำให้ลูกค้าได้ชิมมากที่สุดที่ที่เป็นเหมือน
อืม
signature ของเราคืออะไรอะครับ
signature แหละฮะ ก็ถ้าเป็นเครื่องดื่มเนาะถ้าเป็นสายกาแฟก็อยากจะเป็นลาเต้มะพร้าวก็แล้วกันฮะ
ลาเต้มะพร้าว
ใช่ครับเพราะว่าเราจะใช้ที่นี่เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวสดเลย
อืม
แล้วก็มันจะหอมแล้วก็มีสูตรกาแฟของเราเองที่มาคู่กับ
อืมเป็นก็คือคิดค้น
น้ำตาลมะพร้าวหอมๆอะไรเงี้ยครับมันจะ
ครับ
ลงตัวแต่ถ้าเป็นสมูทตี้ที่ขายดีก็จะเป็นมะม่วงเสาวรส
อืมรอบที่แล้วกินกินไปแล้วอร่อย
ครับ ใช่มะม่วงเสาวรสนี่เป็นอะไรที่ลูกค้ามาจะแนะนำ
ครับผม
มาครับ เป็นอะไรที่
แล้วมะพร้าวมะพร้าวที่เราใช้ก็คือเป็นมะพร้าวสดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะมีสวนอยู่แล้วก็จะเน้นแบบสดทุกอย่างเหมือนผลไม้มะม่วงเสาวรสอะไรเงี้ยสตรอเบอรี่อะไรต่างๆก็จะพยายามใช้ของสดให้มาก
อ๋อ อืม อืมจะมาเปิดเราเป็นคนที่ชอบกาแฟอยู่แล้วไหมอะครับหรือว่าเรามาศึกษาทีหลัง
ไม่ก็ เหมือนกับว่าเริ่มต้นเรายังหาจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเราจะไปทางด้านไหนด้วยแล้วก็ไปเรียนด้านนี้แหละฮะเรียนด้านการท่องเที่ยวและการบริการกาแฟและเครื่องดื่มก็ก็เรียนจบได้ไป
อืม
ทำร้านทำโรงแรมที่เกาะสมุยมา
อ๋อ
ประมาณสองปีกว่าๆครับแล้วก็ มันถึงช่วงที่คิดว่าวิกฤตด้วยโควิดตอนนั้นมันก็หนักมันเป็นช่วงแบบว่าพลิกผันให้เราแบบ
อืมอืม
อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองก็เลยหันมาทำร้านกาแฟ
อืม เป็นจุดเริ่มต้นนะ
ไหนๆก็คือเราเรียนมาแล้วด้วยแล้วก็มีพื้นฐานอยู่บ้างก็เลยกลับมาที่บ้าน
อืม
ใช่ครับ
แล้วแล้วทำไมถึงถึงเป็นรถบัสคันนี้ได้รถบัสคันนี้มาจากไหน
ก็เราก็คือคิดว่าเออเอ๊ะถ้าทำร้านกาแฟแบบซุ้มตอนแรกก็คือไปดูซุ้มอะไรด้วยนะฮะ
อ่ะ
คิดว่าเออจะเป็นแบบชาพยอมไหมหรือว่าชามุนเหมือนที่เป็นซุ้มๆทั่วไป
อืม ถ้าแบบนั้น
ก็เลยคิดว่าแบบมันดูแล้วแบบว่ามันก็มีทั่วแล้วเหมือนกัน
ใช่
ก็เลย อยากให้มันแตกต่างหาจุดที่มันเป็นตัวของเราเองว่า
อืม
ทำเป็นร้านไปเลยดีกว่า
ครับ
เป็นร้านน่าจะตอบโจทย์แล้วก็ขับรถตลอนตลอนไปฮะแล้วไปเจอซากรถเมล์
อืมอืม
<laughs> จุดเปลี่ยนผันก็เลยแบบเออไอเดียก็เลยแบบว่า
อืม
เออมันน่าจะเอามาทำร้านกาแฟได้นะเอามา renovate เป็นสไตล์ของเราเองได้นะอะไรแบบนี้ครับ
อืมครับ ก็เลยกลายเป็นรถคัน
ก็เลย ซื้อรถเมล์มาใช่ครับแล้วก็มา renovate เป็นสไตล์ร้านเราเอง
อืม ตอนตอนที่มันมาครั้งแรกเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงครับรถคันนี้
<laughs> ก็มีแต่ซากรถเมล์เลยฮะเหมือนที่เห็นเหมือนรถเมล์ทุ่งสงปากพนังอะไรเงี้ยครับ
เป็น เป็นซากเก่าๆอย่างนั้นเลยอะเหรอครับอ๋อแล้วคือที่เราเอามาซ่อมใหม่
ใช่ครับเป็นซาก ใช่ครับไม่มีอ่าไม่มีเครื่องยนต์แล้ว
อ๋อ อืม
แล้วก็เป็นกระจกอะไรต่างๆรถเมล์หมดเลยไม่มีอะไรฮะ
อืมอืม
อันนี้เราก็มาตัดกระจกออกใส่กระจกใสแล้วก็ทำพื้น แล้วก็ทำพื้นเป็นของเราเอง
อืม
ดีกว่าอยู่เฉยๆคิดว่า มันเป็นที่ของเราเองแล้วเป็นบ้านเช่าของเราเองไม่มีอะไรจะเสียฮะ
อืม อืม
เรามีแต่เขาเรียกอะไรอาจจะเริ่มไม่ได้มีทุนมากเหมือนกับร้านคาเฟ่อื่นๆอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นน้องใหม่น้องเล็กอะไรเงี้ย
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยไปพอเรามีเงินก็มีทุนก็ค่อยมาทำฮะปีแรกพี่เห็นว่าแบบมีแต่รถบัสคันเดียวพอปีที่สองก็เริ่มจะมีตัวศาลาปีที่สามก็เริ่มจะมีชั้นบนอะไรเงี้ยมันก็แบบค่อยๆทีละเล็กไต่เต้าไปทีละเล็ก
อืม อืม อย่างน้อยมันก็เป็น เป็นธุรกิจของเราเองมันก็มันก็ที่เปิดร้านมาครับ ความสุขของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันมีความรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้เห็นลูกค้าเข้ามาแล้วมีมานั่งกินเครื่องดื่มมานั่งดื่มเครื่องดื่มฝีมือเรามานั่งทานอาหารฝีมือของคนในบ้านเราอะไรเงี้ย
ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นญาติพี่น้องเราเองอะฮะเรา เราอยากทำอาหารทำเครื่องดื่มเนี่ยให้แบบสุดฝีมือที่เราจะทำอะไรเงี้ยเราเองมากกว่าเราเคยไปทานข้าวทานอะไรเงี้ยถ้าร้านไหนที่บริการให้เราประทับใจอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เราเราก็จะแบบ บริการกลับไปอย่างนั้นนะฮะคือแบบว่าอยากให้เขามีรอยยิ้มอยากให้อาหารเราก็แบบพยายามจะให้เยอะๆแล้วก็ราคาก็ให้ให้แถวๆนี้เขารับได้ไม่ไม่ได้แพงมากจนเกินไปอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
คือเน้นแบบ service mind เข้าไว้
อืม
<laughs> แล้วทีนี้ลูกค้าก็จะรู้จักแล้วก็บอกต่อเราเองมากกว่า
ใช่ว่าถ้าลูกค้ามาแล้วประทับใจเขาก็จะไปพูดให้คนอื่นๆฟัง
ครับ
แล้วคนอื่นๆก็จะอยากมาเห็นด้วย
ก็จะชวนเขาคุยชวนเล่นมีเกมโซนเกมอะไรแบบเนี้ยครับก็จะพยายาม
ใช่ไหม อืม
ชวนเขาคุยเรื่อย แต่บางคนก็อาจจะรำคาญหรือเปล่าไม่รู้
ทุกคนแหละคนเปิดร้านเนาะมันก็อยากจะบริการให้ดีที่สุด
ครับ
ทุกคนก็อยากให้ร้านตัวเองเป็นที่รักของลูกค้าที่สุดเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะเท่าที่ พี่ไปแต่ละร้านแต่ละร้านมาก็คือเจอ เจ้าของร้านที่มีความคิดความ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คือใจใจรักบริการใจรักงานตรงนี้ แล้วมันก็ทำทุกอย่างออกมาได้ดีทุกคนที่เขาแบบ
ใช่ครับ
เขาถ่ายทอด เรื่องของเขาออกมาเนาะพูดถึงเรื่องของ อาหารบ้างดีกว่าถ้าเป็นอาหารเนี่ยถ้าลูกค้ามาที่นี่อ่ะเมนูที่เราอยากจะแนะนำที่สุด
ครับ
คืออะไร
ถ้าแบบ พื้นๆเลยที่ต้องมาใช่ไหมฮะก็จะเป็นผัดไทยแล้วก็หอยทอดครับ
อือฮึ
ของเรา ของเราผัดไทยเราจะมีตัวน้ำซอสที่เราเคี่ยวแบบสไตล์ของร้านเราเอง
อืม
ที่แตกต่างแล้วก็เนี่ยเพิ่งล่าสุดก็ จะเพิ่ม signature ให้มันแตกต่างจากร้านอื่นเราจะเป็นผัดไทยกากหมูขึ้นมาด้วยครับก็จะมี
อืมมีผัดไทยกากหมู
ใช่ครับแล้วก็จะมีหอยทอดหอยทอดของเราก็จะมี ใช้สีแป้งในการผสมเพื่อให้มีความ
อืม
นุ่มแล้วก็มีความกรอบ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็คือไม่มีความกระด้างเลยก็จะมีความ
อืม
คิดมา ว่ามันลงตัวแล้วนะครับแป้งสีตัวนี้
อืม
แล้วก็มีหลายตัวสปาเกตตี้ นะครับผัดขี้เมาอะไรอย่างงี้ก็ขายดีเหมือนกันนะครับ
อืม
ถ้าเป็นอาหารเป็นข้าวก็เป็นกะเพราปลาแกะ
กะเพราปลาแกะ
ใช่ครับมันจะเป็นปลาที่เราพิถีพิถันแกะก้างหมด
อืม
แล้วก็ให้ชิ้นแบบเริ่มเลยให้ชิ้นใหญ่ๆเลยหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ไปทอดก่อนหนึ่งรอบแล้วก็เอามาผัดกับกะเพรา แบบบรรจงอีกรอบหนึ่ง
อืม
ใช่ฮะให้ได้มีความ texture
ครับแล้วถ้าเป็นพิซซ่าล่ะ
ถ้าเป็นพิซซ่าก็เป็นเมนูใหม่เหมือนกันที่เราเพิ่งจะ
ตรง เห็น เห็นลงในเพจ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนอยู่แบบหนึ่งเดือนกว่าๆพิซซ่าเนี่ยก็ต้องเป็น
มี
Hawaiian เลยนะฮะที่อื่นเราไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำแตกต่างจากเรายังไงแต่ว่าของเราเนี่ยจะ
อืม อืม
ให้ให้จุกๆเลยก็จะมี เอ่อเน้นทั้งชีสเน้นทั้งไส้กรอกก็ใช้ไส้กรอกดีแล้วก็มี สับอ่าสับปะรด
อืม
ไส้กรอกแล้วก็มีปูอัดด้วยคือใส่ใน Hawaiian แบบ แล้วก็มีผักด้วยนะ ก็คือล้นๆเลย
ล้นๆเลยใช่ไหมครับต้องต้องแบบว่า
ใช่ฮะ ก็ถ้าแนะนำสุดก็จะเป็นไส้
จุกจุก
Hawaiian แต่ก็มีซีฟู้ดด้วยซีฟู้ดก็จะเป็นไส้ไส้เผ็ด
หาไว้เอียน อืม
เราจะทำสีหน้าที่แบบมันแตกต่างกันเลยแล้วก็มีเด็กๆก็จะกินเป็นเป็นเนยกระเทียมด้วยก็ได้ครับ
อืม ครับผม
เนยกระเทียม
พิซซ่านี่คืออยู่ที่ราคา
ก็ร้อยหกสิบเก้าบาท
ร้อยหกสิบเก้า
ถ้าเป็น Hawaiian ฮะแล้วก็มี
อืม
เป็นซีฟู้ดก็ร้อยแปดสิบเก้าบาท
อืม เดี๋ยวเราจะต้องลองกันครับวันนี้
ใช่ฮะ
เอาละครับทุกคนนะตอนนี้มาถึงตอนที่สำคัญแล้วนะพี่วุจีบจะพาทุกคนมาชิมผัดไทยกากหมูกันนะครับผมแล้วก็วันนี้มีเมนูผัดกะเพราปลาแกะนะครับผมที่ทางร้านภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมากนั่นเองนะว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ผัดไทยนะครับผมจานยั่วๆแบบนี้เลยนะทุกคนเขาก็จะมีกากหมูโรยหน้ามานะครับผมแล้วก็มีถั่วงอกนะครับมีเครื่องเคียงนะครับหลายๆอย่าง เปิด วางมาให้อย่างสวยงามเลยนะครับผมอันดับแรกเลยที่พี่วุจิบจะทำก็คือ บีบมะนาวลงไปนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าไปนะฮะ จากนั้นนะครับผมเรามาลิ้มลองกันได้เลยนะครับ ผมจะบอกเลยนะทุกคน แอบชิมกากหมูไปแล้วชิ้นหนึ่ง ฟินมาก มันกรอบแล้วมันก็หอม มากๆนะ ใครที่ชอบผัดไทยอ่ะมาที่นี่ห้ามพลาดเลยนะ อุ๊ยหก ไม่เป็นไรพยาธิยังไม่เห็น <laughs> เสียดายนะ อืม กากหมูมันฟินจริงๆทุกคน จะมาชิมคำแรกกันนะ อืม รสชาติแบบว่า กลมกล่อมทุกคนคือ ความที่เคยไปกินผัดไทยมาหลายๆที่นะ เรากินคำแรกเรารู้สึกว่าเราจะต้องปรุงต่อ เพื่อ ให้มันอร่อยนะ แต่ว่าตรงนี้คือ คุณสามารถกินคำแรกแล้วคุณกินต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องขอเครื่องปรุงเชื่อไหม เพราะว่า รสชาติคือกลมกล่อมมาแล้วจากในครัวเลยนะทุกคนมาชิมผัดกะเพราปลาแกะนะ ที่ น้องเกมบอกว่า พิถีพิถันในการแกะก้างปลามากนะฮะแล้วก็ต้องเอามาทอดเพื่อที่จะให้มันมีความกรอบก่อนนะทุกคนแล้วก็เอามาผัดเป็นกะเพราให้พวกเราได้ลิ้มลองกันแบบนี้นั่นเองนะครับนี่ครับชิ้นเป้งๆแบบนี้เลยนะครับผม อืม รสชาติดีมาก ผัดกะเพรามีความ เผ็ดนำนะเผ็ดเผ็ดนำแต่ว่าเผ็ดนำแบบอร่อยอ่ะเผ็ดเผ็ดนำแบบกลมกล่อมเผ็ดนำแบบผัดกะเพราแบบ ถึงความเป็นกะเพราจริงๆอ่ะทุกคน อร่อยมากเลยนะฮะแล้วก็ขอชิมข้าวหน่อย อืม ขนาดข้าวยังดีเลยทุกคนป้าพี่น้องมันแสบ ฟินทุกคำ เส้นนี่แบบเหนียวหนึบมากเลยนะทุกคน
โอ้โห ดู
มันเด้งดึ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 งอยู่ในปากเลยมาแล้ว
หอยทอด
อันนี้คือ
หอยทอดครับผม
หอยทอด
อันนี้ที่เสนอเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่ง
โอ้
ตอนที่บอกไป
มีเมนูพิเศษ เราจะกินกันไหวไหมเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวพิซซ่ามา
<laughs> ได้ครับผมวันนี้เรามีเมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทางร้าน อะไรนะเขาเรียกว่า ภูมิใจนำเสนอนะฮะนั่นก็คือ หอยทอดนะครับนี่ ส่วนใหญ่คนจะมา <coughs> เหมือนมาทานอาหารเย็นกันใช่ไหมครับ
เย็นก็มาถ้าวันปกตินี้เที่ยงเที่ยง
ครอบครัว อืม
แต่นี้พอวันเสาร์อาทิตย์ไม่แน่อาจจะเที่ยงช่วงเย็นช่วงเย็นนี่มาแล้วก็โทรมาแล้วเนี่ยมา
ครับ
มาครอบครัวตอนเย็น
ชิมครับชิม
ทำมะพร้าวสดก็มีสมมติว่ามะพร้าวปั่นนั้นพอเขาสั่งมะพร้าวปั่นปั๊บแปลมะพร้าวที่ต้นมาแล้วมาเลยทำสดนั้นเลย
เออสดๆจากต้นเลยนะครับทุกคนเพราะว่าที่นี่มีสวนเองนะครับ
ต้นเลย ใช่เนี่ยต้นไม้เนี่ยพอพอเขาบอกว่า มะพร้าวปั๊บก็ บอกว่า
ใครใครเป็นคนปีนน้องเกมเป็นคนปีนไหมครับ
ไม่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 สวยมีไหม
เออ
มีไหม
ไม่ถึงกับปีนะ
เพราะมันเตี้ย
ปีนยาก
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็น
เป็นน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
อ๋อครับ
แต่ว่ามัน หอยทอดเลิศเลิศ
ลาเต้น้ำตาลสดมะพร้าว มีความรู้สึกแบบ มันหอมหอมหวานหวาน อธิบายไม่ออก <laughs> อธิบายไม่ถูกอร่อย ปกติเราจะเห็นแต่เป็นแบบกาแฟดำนะมาผสมนะ แต่อันนี้เป็นลาเต้ครับทุกคน ก็จะมีความแบบว่า อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
รสชาติ
ทุกอย่างรวมกันแล้วลงตัวอร่อยมากถ้ามาจากสนามบินก็ไม่ไกลใช่ไหม
เลยสี่แยกเบญจมะมา
เลยสี่แยกเบญจมะมาแค่ไม่ไกลครับอยู่ซ้ายมือ
นาพรุ
สังเกตร้านได้ง่ายๆจะมีรถบัสสีแดงสง่างามจอดอยู่นะฮะ
สามารถนั่งไปทุ่งสงได้นะครับสีแดงนะ
ถึงตาพิซซ่ากันบ้างนะครับทุกคนนี่คือ Hawaiian by Bus and Cut Cafe ซอสด้วยนี่ เราชิมแบบไม่ใส่ซอสก่อนนะทุกคน คำแรกครับ Hawaiian by Bus and Cut Cafe ครับ อืมเนื้ออุ่นๆ <laughs> ขนาดพิซซ่ายังนัวคิดดูดิ อร่อย มีความ มีความหอม มีความเดี๋ยวขอชิมแป้งหน่อย อันนี้ทุกคนสามารถสั่งได้นะครับว่าต้องการแบบ แบบกรอบแบบกรอบหรือว่าเอาแบบแบบเยิ้มๆนุ่มๆนะ อืม อันนี้พี่ผู้จีบ ชอบแบบ นุ่มๆแบบนี้นะครับคุณแม่จัดมาให้เลย อร่อยมากทุกคน ฟินทุกเมนูจริงๆเพราะปกติเราไม่กินเยอะขนาดนี้นะมาวันนี้คือกินได้ทุกอย่างกินหมดทุกอย่าง
เนี่ยอร่อยขนาดไหนภาพนี้คงจะบรรยายได้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ
นี้นะครับทุกคนมาถึงคำถามสำคัญที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้นะครับผมนั่นก็คือ
ครับ
เจ้าของร้านนี้โสดหรือเปล่าครับ
<laughs> โสดฮะ <laughs> โสด
<laughs> โอเค ได้ยินแล้วนะทุกคนพ่อค้าโสดนะทุกคน
ครับ เปิดรับตัว
มาที่นี่ก็มาเตาะพ่อค้าได้เนาะมีไหมมีลูกค้าแบบว่ามาเตาะบ่อยไหมครับ
มีก็ก็มีบ้าง
ก็มีบ้างเนาะพอเป็นสีสันใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
โอเคทุกคนสบายใจแล้วนะครับผมมาที่นี่ได้นะครับผมก็จะได้รับบริการอย่างที่พี่พุทธจีบมานะครับก็คือทุกคนที่นี่เป็นกันเองนะครับตั้งแต่น้องเกมนะครับผมคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ช่วยกันทำอาหารจากใจนะครับแล้วก็ชงเครื่องดื่มให้ทุกคนกินจากใจเลยนะครับผมทำให้
ครับ ครับ ใช่
เมนูทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยมีรสชาติที่ อร่อย ถูกใจมากๆเลยนะครับผม
ต้องถูกใจและปริมาณต้อง เต็มทุกจานแน่นอน
ใช่ครับทุกทุกจานมีความใส่ใจนะครับ
<laughs> ครับ
ก็อย่าลืมนะทุกคนใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นทางนี้เนาะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าถนนอะไรนะครับ
อ่าเบญจมานาภุครับหรือว่าตรงโพธิ์เสด็จ
เบญจมนาภุก อ่า
ครับ
ช่วงโพธิ์เสด็จ ใช่ไหมครับ
หรือว่าตรงนี้ก็นาชุมครับ
อืม
ตลาดนาชุมอยู่เยื้องๆกันเลย
อืม
ครับ
โอเคนะครับผมถ้ายังไงทุกคนดูคลิปนี้แล้วถ้าเกิด อ่าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับกด แชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ผู้จีบจะพาทุกคนไป ฟินกันแบบนี้ที่ไหนอีกในครั้งหน้าก็เดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับผมวันนี้พี่วุฒิกับ น้องเกมนะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนมีโชคดีมีความสุขด้วยนะครับผมผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนน้องเกมนะครับต่อได้ร้านนี้นะครับพ่อค้าหล่อๆคนนี้นะครับผม
เกมครับ ครับ อย่าลืมมาทาน โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ